สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมนะครับสุดฮิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสีในตัวละครเกม Among Us บ่งบอกอะไรในตัวเรานะครับ ถ้าพูดถึงเกม Among Us ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ เราก็คงจะปล่อยผ่านไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าสีในตัวละครเกม Among Us ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันบ่งบอกอะไรในตัวเราครับ ข้อมูลนี้นะครับผมก็หามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ คือสีทั้งหมดในเกม Among Us เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 12 สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่สีแรกกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าลักษณะของคนที่เล่นสีนี้ตรงกับคุณหรือเปล่านะครับผม มาครับเริ่มกันที่สีแรกครับ สีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยครับเขาบอกว่าลักษณะของคนที่ชอบสีแดงคือ มีความเป็นผู้นำมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนเปิดเผย เป็นคนที่รักความสนุกสนานเฮฮานะครับ เพื่อนๆมีคนที่ใช้สีแดงไหมครับ แล้วเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าลองบอกดูนะครับ ต่อไปครับสีเหลือง คนที่ชอบสีนี้ครับ จะมีลักษณะเป็นคนใจเย็น มีคุณธรรม มีความอบอุ่น อ่อนโยน รักเพื่อนมนุษย์ ชอบทำให้คนอื่นมีความสุข สีชมพูสื่อได้ถึงความหนุ่มสาวสำหรับคนที่ชอบสีชมพูนะครับ ไม่ใช่คนหวานหรือว่ามองโลกในแง่ดีนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่มีความทุ่มเท จริงจัง เวลาเล่นเกม Among Us เนี่ยก็จะจริงจังแล้วก็ทุ่มเทหน่อยนะครับ หรือจะเรียกได้ว่าคนที่ชอบใช้สีชมพูเนี่ยเป็นคนที่จริงจังเกมมิ่งก็ได้นะครับ คนหนึ่ง ต่อไปครับสีเขียวครับ สีเขียวเป็นสีของชีวิต คนที่ชอบสีนี้นะครับ เป็นคนที่มีชีวิตชีวา สดใสร่าเริง ปรับตัวได้เร็ว หรือเราอาจจะเรียกว่าสะทอได้เก่งก็ได้นะครับ สีส้มครับ คนที่ชอบสีส้มนะครับจะมีลักษณะมีความน่าเชื่อถือ มีความรู้เยอะใฝ่รู้ใฝ่หา หรือจะเรียกได้ว่าสืบเก่งก็ได้นะครับ เขาอาจจะเป็นนักสืบในเกม Among Us นี่ก็ได้นะ สีฟ้าครับ หรือสีน้ำเงินเป็นสีแห่งความโชคดีนะ คนที่ชอบใช้สีนะครับ จะมีลักษณะคือชอบพบปะผู้คนประชาสัมพันธ์ หรือถ้าเปรียบกับในเกมก็อาจจะเป็นการกด report หรือว่าเป็นการกดประชุมให้เรามาคุยกันก็ได้นะครับ เป็นคนที่ present เก่งครับ หรือพูดเก่ง เข้ากับคนได้ง่าย รักสงบ มองโลกในแง่ดีครับ สีม่วง สีม่วงนะครับ ลักษณะของคนที่ชอบใช้สีม่วงนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง มีญาณหยั่งรู้ครับ หรือว่า sixth sense นั่นเอง แหม รู้อย่างนี้แล้วคุณลองที่จะเชื่อคนที่ใช้สีม่วงดูไหมล่ะครับ ลองเชื่อในสัมผัสของเขาดูว่า เวลาเขาสัมผัสได้ถึงพยานอันตรายหรือว่าสัมผัสได้ว่าใครเนี่ยเป็นคนที่แปลกปลอมในหมู่ของเรานะครับ ก็ลองเชื่อเขาดูนะครับ <laughs> ต่อมาครับสีขาวเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ครับสำหรับคนที่ชอบสีขาวนะครับ จะมีลักษณะที่พร้อมรับความคิดเห็นของผู้อื่น เปิดใจกว้าง เรียบร้อย เจ้าระเบียบจุกจิกต่อมาครับเป็นสีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสีสุดท้ายก็คือสีดำนะสีดำเนี่ยเป็นสีแห่งความมั่นคงครับ ใครที่ชอบสีนี้นะครับ เขาจะเป็นคนที่มีลักษณะเด็ดขาด ไม่มีตรงกลาง ตัดสินความเลวความดีด้วยตัวเองครับ และมีความชัดเจน ตัดสินใจจากความรู้สึกตัวเอง มีหลักเกณฑ์ในชีวิตมาก หรือถ้าเปรียบกับในเกมเขาก็อาจจะแบบเป็นคนที่แบบมี pattern ในเกมกล้าหาญอดทน มีจุดยืนเป็นของตัวเองครับแหมสีเนี่ยผมชอบใช้นะครับ <laughs> นี่แหละครับก็เป็นลักษณะของคนที่ชอบใช้สีต่างๆในเกม Among Us นะครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับ ตรงกับเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า หรือถ้าตรงกับลักษณะของเพื่อนของคุณนะครับ ก็ลองแชร์ไปให้เขาดูนะครับ แบบสนุกๆอะไรเงี้ย อย่างไรก็ตามนะครับ สีที่เราเล่นในเกมนะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ตรงกับความจริงของเราก็ได้ อย่าไปซีเรียสให้มากเลยครับ ฟังเอาสนุกสนุกแล้วก็เล่นเกมให้สนุกสนุกดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์แชร์ แล้วก็ sub เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผม คอยสนุกครับทุกคน สวัสดีครับ